อุ้ยนี่พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งเห็ดขาเห็ดเห็ดเพิงจ้าเห็ดเพิงพ้ออีกแล้วจ้ามามาเบิ่งมาเบิ่ง เห็ดแฝดจ้า
งามแท้
อืมมาเบิ่งใกล้ๆนี่ลูกเอ๊ะใกล้ๆนี่มัน <laughs> ลูกพะนะหลงบอกกับลูก <coughs> อืมงามบ่พี่น้องดูนี่ให้ใกล้ๆมันก็เห็นนี่งามบ่พี่น้องตัดขามันออกจังสินี่จ้า
สร้างยุ่งให้
อืมใส่คุอันนี้อันนี้บ่ทันได้ตัดขาเด้พี่น้องตัดขาออกก่อนมันสิเปื้อนหมูเนาะนี่เดี๋ยวพาย่างไปเอาอีกทางหน้าก็มีเห็นไว้ตัดขาออกก่อนมันสิเปื้อนนี่เอ้ยงามเพียเพียดอกหนึ่งเพียดอกหนึ่งมาพี่หมุนกล้องค่อยๆเด้ออันนี้เห็ดอันเห็ดผึ่งทรายนี่พี่น้องนี่เห็ดผึ่งทรายก็เอาอันนี้ก็แกงแซ่บนี่
เห็ดผึ้งขาต่ำน่ะ
อืมนี่ผึ่งทราย
อ่า
นี่มาพี่พี่น้องนี่โอ้ยงามงามนี่นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่นั่งลงซุ่มใกล้ๆมันเพิ่นก็เห็นดอกเห็ดนี่ตัดออกเขาบ่ต้องเสียดายพี่น้องตัดออกเลยมันดำนี่ใส่คุไปเบิ่งข้างในบ่ข้างในเห็ดผึ้งทรายหลายหลายเด้อตะกอข้างในพุ่นบ่เขาไปเอาบ่บ่ต้องไปเอา
เอาโลด
ฮะนี่สองดอกงามๆจ้ะอยู่ร่องน้ำเด้พี่น้องนี่เห็นบ่นี่สองดอกอ่อนๆเลยจ้ะลงน้ำลงน้ำจ้าไว้นี่ก่อนนี่ดอกหนึ่งเดี๋ยวค่อยตัดขานำคนใส่คุก่อนเฮา มีอีกบ่นอมีอีกบ่นอ เพีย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 เสคุเสคุ อยู่เทิงลงน้ำเด้พี่น้องก้มลงมาเอา ใส่คุก่อน ไปขึ้นไปเทิงบัดนี้เฮาไปเบิ่งอีกทางผลสิมีบ่ในป่าพุ่น อุ้ยนี่สองดอกพี่น้อง สองดอกจ้ะสองดอกอันนี้มันเห็ดเผิงบ่นี่ อุ้ยเห็ดเผิงจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงแต่มันเฒ่าแล้ว มันแก่แล้วจ้ะบ่เอา อันนี้เห็ด เห็ดดินเห็ดนาแลจ้ะพี่น้องนี่ อุ้ยงาม งามงามอ่อนๆเลยนี่ เห็ดนาแล เห็ดนาแลนามุมนาเมา ไปย่างเข้าไปเบิ่งข้างหน้าเนาะพี่น้องอุ้ยอุ้ยนี่ดอกนึง นี่ดอกนึงพี่น้องเอ้ย งามงามงามปุ่นน่ะ เพียเพียตั้งโจโก้อยู่ ตั้งโจโก้อยู่ผู้เดียว นี่สวยสวยจ้ะ สวยสวยจ้ะพี่น้อง งามงาม ดอกนี่แหม โอ้ยอ่อนๆเลยจ้ะ อ่อนๆเลยดอกนี่พี่น้อง ใส่คู่เฮา ใส่คู่ นี่ สองดอก ย่างไปเบิ่งข้างในเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดเผิงน้อยพี่น้องดอกน้อยๆกำลังเกิด กำลังเกิดจ้ะ ขาขาวงามขนาดเลย กำลังเกิดสดตุ๊ปุ๊อยู่ งามงาม ใส่คุจ้ะ ได้หลายแล้ว เดี๋ยวค่อยตัดขาที่หลัง ย่างไก่มันบ่เห็นไหมจ้ะมันดอกน้อยๆกำลังสิเกิดเนาะ มีดอกนึงพี่น้อง <laughs> ดอกนึงมามามาเบิ่งมาเบิ่ง นี่จ้า เห็ดเพิงเห็ดเพิง แต่ดอกนี่บ่งามปานใด อืม ดอกนี้บ่สวยปานใดแต่ก็เอาอยู่นี่จ้าพี่น้องมาเบิ่งมาพี่ดอกบักใหญ่ อุ้ยดอกนี้แก่แล้วนี่
แก่แรงบ่แก่ก็
อุ้ยสองดอกเลย
มันบ่ทันแก่ดอก
คู่แฝดคู่แฝด คู่แฝด เอ โอ นะคะ คู่แฝดเอโอนะคะพี่น้อง
นั่นอยู่รอแขนศอกก็มีนะมี
ใส่
มีหยังกันน่ะ
โมเมนเห็นบ่นี่ เห็นบ่
เห็นเห็นเห็น ซุ่มเอา
นี่โอ้ยมันจะแก่แล้วจักหน่อย
บ่แก่ดอกเบิ่ง
นี่พี่น้อง สองดอก
เบิ่งเบิ่งเผิงมันดูเบิ่งเผิงมัน
<coughs> นั่นแก่แล้ว เอาอยู่ติละนี่
เอาโลดเอาโลด
ติ อืม แก่แล้วก็เอาเนาะพี่น้องเนาะแต่ ขามันก็ใส่ได้เอาเพิงมันทิ่มบ่ เอาเพิงมันทิ่มมันเป็นสปอยอยู่นี่เพียง
โอ้ยเอาเอาทิ่มโลดเป็น
เอาแตะขามันเนาะ
ตะขาด
เพิงเพิงมันทิ่ม แตะขามันก็ได้ไปพี่น้องไปทางหน้า ไปทางหน้าจ้ะ พี่ดอกหนึ่งทั้งพี่ เห็นอยู่ ดอกน้อยๆ นี่
มันยางยากมันมีขานี่
นี่จ้ะ
เห็ดผึ้งหวานขาลาย
จะมีอีกบ่